โอเคพอใจเรากำลังจะทำอะไรกันคะ
ไปญี่ปุ่น
อ๋อแล้วเราต้องเตรียมของก่อนโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเตรียมของไปญี่ปุ่นกันต้องเตรียมอะไรบ้างนะ
ต้องเตรียมต้องเตรียมกระเป๋านี้
โอเค
แล้วก็ต้องเตรียมของอย่างพวกอย่าง เตรียมพวกอันนี้ อันนี้หมดเลย
อ่ะ อ๋อเหรอโอเคอ่ะมาเข้าที่เลยค่ะเดี๋ยวช่วยกันเรียงนะว่าน้องพอใจ
ใช่ โอเค โอเค
โอ้โห กระเป๋าใบใหญ่มาก
โอ้ โห
โอ้โห แล้วของพอใจก็คือพอใจก็เข้าไปในนี้ พอใจก็เข้าไปในนี้
ทำไม
ก็หมามาได้ไม่ต้องอุ้มไงเข้าไปเสร็จแล้วก็นอนแล้วหมามาก็ปิดกระเป๋ารูดซิปแล้วก็ลากพอใจไปเลยโอเคไหม เอาเหรออ่ะน้องพอใจมาตรงนี้ค่ะ โอเค
มาก็อย่ามาใกล้น้องสิเดี๋ยวน้องจะจับ
โอเคได้ค่ะ
พวกของคุณค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงของพี่ใจเป็นใบเขียวนะ เดี๋ยวเราจัดของพี่ใจทั้งหมดมาลงใบเขียวให้หมด จะได้จบไปของพี่ใจหนึ่งคนนะ
อ๋อตอนแรกของพี่ใจจะใส่ชุดนี้ขึ้นเครื่อง จำได้ไหม น้องใส่ขากลับก็ได้เนาะ อ่า ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดวันกลับของน้องพอใจแฮ่เอฟมานานมาก
เอ็มมานานมากจน
คือ เออ
จนใส่ไม่ได้
ใส่ได้ลูกตอนเอฟมา
มันหลวมไป
ก็คือใหญ่
ก็คือหลวมไปแล้ว
อ๋อเหรอคะอันนี้เป็น Heattech ของน้อนนะคะ Heattech ของน้อนนี่
ของน้อง
ของน้องพอใจค่ะเป็นเสื้อสีชมพู แล้วก็กางเกงสีดำ อันนี้เสื้อสีชมพูกางเกงสีดำแล้วเราจะใส่คู่กับเสื้อกันหนาวตัวนี้ดีไหมคะ วันที่ไปไหนก็ไม่รู้ค่อยว่ากัน ของน้อนของน้อนอันนี้ของน้อนอีกหนึ่งชุดนะคะแต่น้อนจะไปไหนคะ
น้องจะเอาอันนี้ไปเรียนสี
อ๋อโอเคโอเค
ไปหลวงนะ
แล้วก็ โอ้โหเก่งมากค่ะแล้วก็อืม ชุดนี้เอาไปสแปร์ไว้อันนี้เป็นชุดนอนนะคะที่ป้ากี้กับแปตาซื้อให้ใช่ไหม น้องชอบไหมคะ
ชึบ
อ้าวเดี๋ยวใจเย็นๆสิอันนี้ชุดนอนเอาชุดนอนก่อนแล้วก็ เออโอ้อันนี้ค่ะอันนี้เป็นชุดใส่ไปไหน
ใส่ไปไหน
ใส่ไป ยู เอส เจ เฮ้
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 เฮ้ฮาโลวี
เฮ้ฮาโลวีน
น
มือถือ
มาคู่กับสีแดงนี้
มีคนโทรมา
นะ
เอาสีแดงเหมือนกัน
เอาสีแดงไปด้วยโอเคค่ะ
ครับ
ไหน มาลองหมวกเลยค่ะใส่หมวกแล้วเป็นไงโอ้โหให้กล้องดูหน่อยเป็นไงคะเท่ไหมคะเท่ๆทำไงบอยบอยบอยๆทำไง โอ้โหบอยบอยโอเคค่ะบอยบอยถอดออกได้เลยค่ะจะได้ไม่ลืมนะคะโอเค อันนี้ก็เป็นหมวกบอยบอยของน้องพอใจนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ป้าเอ้ยซื้อให้ดูดูดูใช่เลย โอ้โห เป็นไงคะ โอ้โหอ่ะให้กล้องดูหน่อย หันให้กล้องดูหน่อย อ้าว โอ้โห มันเท่ไหมคะ โอ้โห ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมช็อกโกแลตมากค่ะ
เฮ้ย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนั้นอะไรคะน่ะ
มันพูด
แพมเพิร์ส
เอาไปไว้เหมือนน้องหมดเผื่อน้องจะมีน้องวิ่งขี้แตกไปน้องน้องจะได้หยิบมันพูดกัน
อ๋อ โอเค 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 อ่ะ นี่ค่ะ แพมเพิร์สค่ะ เผื่อเจอฮาโลวีนแล้ว
นี่น้องเตรียมของมาเลย
อ๋อโอเค ได้ค่ะ อ๋อ แล้วก็ของน้องพอใจนะคะ สำคัญมากที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้เลยค่ะ เผื่อไปนู่นแล้วน้อง ไม่ชอบนมที่นั่นเนาะ จะได้มีอันนี้สแปร์ไว้ แต่เดี๋ยวมาจะให้ลองนมอูมามิที่นั่นอะ นมอูมามิไปเลย ยกไปเลยค่ะ
เอามาป๊าป๊าช่วยใส่
ไปไหน
ตรงนี้ค่ะตอนนี้เลย
วะ
เออนู่นอีกแพ็คหนึ่งด้วย
เราอันนี้ไม่รวมที่จะเอาใส่ไอ้นี่ไปเนาะ
ใส่อะไรครับ
ใส่กระเป๋าไว้ไปกินบนเครื่อง
ก็ไม่ได้รวมแต่เนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเอานี้กันไปพอใจไม่ต้องแกะออกลูกเอามาใส่นี้เลยกันกระแทกไว้
มันกระแทกแล้วว่าอย่างนั้น
ยกไหวไหม
ยกไหวไหมคะ เออ
อื ม
ปึ้ง
ไม่มีของน้องเหรอ
ของน้องพอแล้วล่ะค่ะ
ทำไม
ก็เยอะมากๆอยู่เลยนะคะ
เอ๊ะ ที่จริงเราก็ใส่ฝั่งนี้ดีกว่า
ทำไมอะคะ
ก็เดี๋ยวพอใส่เต็มตรงนี้ปึ๊บแล้วเราจะได้ปิดตรงนี้ปึ้งรูดซิปปิดเรียบร้อยเลย
แล้วเนี่ยไม่ปิดเหรอ
ปิดค่ะมาเลยและอันนั้นคือของแม่เหรอคะ
ของแม่ค่ะ
อ๋อของแม่ก็มีชุดเสื้อผ้าใช่ไหม
เอาป๊าป๊าเอาไปวางตรงนู้นค่ะหนู
อ้าวมีโทรศัพท์เข้าเขาใหญ่เนี่ย
น่าจะส่งนม
อี เดี๋ยวน้องจะปิดแล้วนะ
ทำไมชุดมามาน้อยจัง
อืม
หนึ่งวัน
พอใจเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดลูกนี่อันนี้มีอันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งอ่ะลองดูซิว่าเราเตรียมอะไรไปบ้าง
ไหนของน้องเอามามา
อันนี้นะคะจะเป็นหมวดของยา ก็จะมีเซอร์เทคค่ะ ยาแก้แพ้เผื่อน้องกิน หรือว่าน้องแพ้ เราก็จะโดบน้องไปเลยทั้งแผ่น เซอร์เทค แล้วก็จะมีไทลินอล
ของมามาเหรอ
แล้วก็ไท <coughs> ใช่ค่ะ ไทลินอลน้องพอใจยาไขมัน แล้วก็สลิง อันนี้จะเป็นเก็บยาอย่างเดียวเลย
ไหนขอดูสลิงหน่อย
เก็บยาอย่างเดียวเลยไหมคะอันเนี้ย
เก็บอย่างเดียว
โอเค
ต้องมาไปเปิด
โอเค โอ้โห มีวิธีการแบบสาธิตวิธีการทานด้วยนะคะ อ่า น้องพอใจต่อไปน้องพอใจอ่ะเอารองเท้ามาเก็บค่ะ
รองเท้าไหน
อ๋อ <coughs> แล้วก็เสื้อใหม่ของน้องพอใจไงคะ หยิบมาเลยค่ะ
มา ไม่
รองเท้ารองเท้าไปใส่ของน้องเลย อันนั้นกระเป๋าน้อง
ตอนนี้
อันนี้กระเป๋าม้า
กระเป๋าม้ากับกระเป๋าป้า
เออ น้องไปใส่กระเป๋าน้องเลยค่ะ โอเค
เห็นไหมดูสิ
ยอดเยี่ยมไปเลย
อืมอื
เก่งสุดๆไปเลย
ม อื
อื
ม
ม
อืมแล้วป๊าป๊ามาใส่ตรงนี้เลยนะคะ
ได้ครับไหนให้ป๊าป๊าหน่อยรองเท้าเดี๋ยวไว้ฝั่งนี้ดีกว่า
อืมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เป็นของเพื่อเสื้อผ้าไงลูกเดี๋ยวเราก็ปิดตรงนี้เสื้อผ้าก็จะเก็บตรงนี้เรียบร้อยพวกรองเท้าอะไรก็อยู่ฝั่งโน้นแยกกันไปนะ เดี๋ยวพอไปถึงปุ๊บนมก็แตกเปิ้มแล้วก็เลอะของเสื้อผ้าหมดเลยเย้
เราเอาไอ้ฟ้าฟ้าเมื่อกี้เขาเห็นอยู่ มันคืออะไร
ฟ้าฟ้าเลยเอ่ย
เหมือนมันเป็นแบบพอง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 
อ๋อใช่เขาตั้งใจจะเอามากันนมนั่นแหละแต่เขาก็กลัวว่ามันจะกินเนื้อที่หรือเปล่าอะไรเพราะมันเป็นอันที่ใส่นมมานั่นแหละ ลอง
น้องพอใจน้องพอใจ น้องพอใจไปหยิบตะกร้าอันนี้ให้หมาม่าหน่อยกระป๋องหนังยางอะค่ะ อะไรนะ ยกมาเลยค่ะ เออ ถูกต้องกระป๋องนั้นแหละค่ะ ยกมาเลยไหวไหมฮึบ เก่งมากเก่งน้อย แล้วก็ ถุงด้วยค่ะ ถุงหนังยางสองถุงเลย
ถุงหนังยางสองถุง
ถูกต้องค่ะ สองถุงนั้นแหละ เอ้ย สองถุง อ่ะ ถูกต้อง อีกถุงนึงด้วยค่ะ อีกถุงนึงด้วยค่ะ โอเค อ่ะ หยิบมาให้มาม่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องพอใจนะคะ มา น้องพอใจหยิบรองเท้าค่ะ ไปเก็บ
รองเท้าไหน
ของน้องอะค่ะ
นี่เหรอ
ใช่ อ้าว เก็บตรงนี้สิ ไม่เอาไปหรอคู่นั้นอะเอาไปเปล่า
อืม
หรือว่าจะไม่เอาก็ได้นะ
อืม
ถือไปเลยเดี๋ยวป้าใส่ถุงให้
ยิ้วถุงไหนคะ
นี่ค่ะ ตรงนี้ เอามาวางนี้ก่อนเดี๋ยวนี่ใส่อันนี้ก่อน
นี่น้อง ผมเรียบร้อย ผมแบบผมผมมากมาก ติดไปไม่ได้ใครเห็น เนี่ย ของเรา สวย
อ่ะครับ
อ่ะโอเคพูดพูดแล้วค่ะ
อ่ะนี่นี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
หนึ่ง
อันนี้มาเอาอันนี้มาเอาอันนี้
อืม
นี่ค่ะอันนี้ ไปยืนข้างมาม่าค่ะ มาติดไม้ให้มาจะเทสไม้ไว้ด้วยอ่านี่นะติดไว้นะ อ่ะอื่นอ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
แต่น้องอย่าไปจับนะ ถ้าน้องไปจับแล้วเสียงมันจะกึกกักกึกกักเข้าไปในไมค์
น้องต้องอย่าจับไมค์ลูก
คนน้องต้องเตรียมอะไรมั่งอ่ะ
อ๋อตอนนี้นะคะของน้องมามากำลังจะเตรียม
น้องไม่ต้องไปจับนะ
มามากำลังจะเตรียม
ทำอะไร
เปิดไมค์ให้ไงคะ
มากำลังจะเตรียมอุปกรณ์ทำผมให้ค่ะ น้องชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวน้องเอาไปติดที่นู่นนะ
มีชุดของน้องเต็มเลย
อันนี้ชุดของมามาหรือเปล่าคะ
จะ
เพราะว่า
จะจะ ของน้องต้องเตรียมอะไรบ้างเนี่ย้
โอ แล้วเขาลืมเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาจากบ้านนู้นมันจะมีใช่ปะของเด็กที่เราซื้อไว้ขวดใหญ่ๆหรือว่าหมดละ
ใช่มี
ไว้ฉีดแบบ แล้วเราก็ลืมซื้ออันนี้ไว้กันยุงที่นู่นไม่มียุงหรอกลูกมามาคิดว่า ถ้าแบบ ที่นี่อาจจะใช่ที่นู่นคงไม่ เออแล้วเราเลยไม่มีสเปรย์แอลกอฮอล์แบบไว้ฉีด
ของน้องต้องเตรียมอะไรมั่งอะคะ
ของน้องก็เตรียมไปเยอะมากแล้วนะคะ น่าจะครบแล้ว
ยังไม่ครบเลยอะ
จริงเหรอคะ
จริงกระเป๋าฮาโลวีนไงคะ
อะไรฮาโลวีน โอ เอ็ม จี
O N G O N G
โอ เอ็ม จี กระเป๋าฮาโลวีนเอาไปด้วยเหรอคะกระเป๋าฮาโลวีน
เอาไปด้วย
เอาถือขึ้นเครื่องไหมคะ ต้องเอาไข่เก็บไว้บ้านเอาไข่มาใส่ในนี้ เอาไข่มาใส่ในนี้ เอาไข่เก็บไว้บ้านแล้วเดี๋ยวให้น้องถือกระเป๋าฮาโลวีนขึ้นเครื่อง
ซื้อปึ๊บ แล้วกระเป๋าฟ้าแล้วมีอะไรบ้าง
อ๋อลืมเอาถุงเท้าลูกออกมาเลยที่จะให้ใส่ขึ้นเครื่อง
นี่ไงถุงเท้าทั้งหมดทั้งปวงอยู่เนี่ย ที่บอกว่าจะไปมาลองเลือกถุงเท้าที่ขึ้นเครื่องแล้วกัน
เดี๋ยว มา โอ้นี่นี่นี่อยู่นี่ลูก
โอเค
โอเค หมดยังคะ
โอ เอ็น จีหมดแล้ว
อ่า หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไว้ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเลือกถุงเท้าให้น้องพอใจใส่ขึ้นเครื่องกันก่อนดีกว่า แล้วก็เลือกให้หม่าม้าด้วยแฮ่หม่าม้าใส่คู่นี้พรุ่งนี้
ในของน้อง
เดี๋ยวของน้องนะคะ สีขาวดำนี่ของป๊าป๊าใช่ไหม
ที่ว่ามาสั่งมาเขาก็ใส่เขาใส่หมดอะที่ที่มี
เขาสั่ง
แต่คน
ของน้องเหรอคะ
ของน้องไม่เห็นมีเท่าไหร่เลย
นี่ไงโอ้โหไม่มีเท่าไหร่อีกเหรอ
ก็จะมีอันนี้เป็น
เดี๋ยว
อะไรนอกจาก อุปกรณ์อาบน้ำอุปกรณ์ทาครีมของมาม่าแล้วก็ แปรงสีฟันของพวกเราทุกคน
เย้ เย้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 
โอเคครับอันนี้ไว้ในกระเป๋าป้าเองแล้วกันเดี๋ยวป้าเก็บไว้ให้พวกนี้
น้องนั่งกับพวกป๊าป๊านั่งได้เลยค่ะ
จ้า
นั่งตรงนี้
อ่าอันนี้เป็น
ป้า ถุงเท้าทั้งหมดนะเก็บไว้ในกระเป๋าป้าเองเดี๋ยวป้าเก็บให้
น้องยัง เห็นไหมน้องน้องเห็นน้องนั่งไหม
ที่จริงกระเป๋าลูกยังว่างนะไว้กระเป๋าลูกแล้วกัน
เป็นไรคะลูก หึ มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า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 
โอ้ย ตึง อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์แกดเจิตทั้งหลาย
ไปไหนลูก
จะข้าม จะไปอ่ะ
ไปไหนอะคะ
จะนั่ง
อ่ะไป
อะไรอย่างงี้ ปลั๊กพ่วง
ปลาข่วง
หัวแปรงปลั๊กไฟ
ปวดแปรงพักไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ไมค์ ที่ทั้งคู่ใช้อยู่ตอนนี้
น้องก็มีเหมือนกันแหละป๊าป๊าไม่
จ้า
ป๊าป๊าไม่ใส่
สายชาร์จพวก ยู เอส บี ทั้งหลายแหล่
ป๊าป๊าไม่ใส่เหมือนน้องหรอคะ
ขาตั้งกล้องที่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ขาตั้งกล้องที่ใช้อยู่ตอนนี้
อืม
ที่ชั่งน้ำหนักกระเป๋าแบบพกพาไว้ชั่งขากลับเผื่อน้ำหนักเกิน อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ในกระเป๋าป๊าป๊าได้
มาม่าแม่มานั่งรถหรอคะ
นั่งค่ะหมามาเดินมาหยิบของค่ะ
มาม่าไหน มาม่าไหนตรงเท้าน้องอ่ะ
หน้าหมามาไปเตรียมไว้ให้แล้ววางไว้คู่กับรองเท้าแล้วค่ะ
ทำไม
เอ๊ะเขาแบงค์นี่เขาให้เอาขึ้นเครื่องมาถูกต้องไหม
ขึ้นเครื่องค่ะ
เนี่ยอันนี้ใช้ได้ไหมของเบบีไหม
ของเบบีของเบบี
บีจริงมาเนี่ย
เบรกยิงเหรอเนี่ย
ดูไม่น่าบีเลยดูเหมือนเอาขวดมาใช้ไว้หมดเนี่ย
บี
เราเปลี่ยนอันนี้
อ๋อเหรอเหมือนแบบเรา
กลิ่นมันกลิ่นแอลกอฮอล์
นี่ของน้องอยู่ตรงนี้ ของน้องอยู่ตรงไหนคะ พ่อของน้องอยู่ตรงนู้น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  ไม่ว่าเขาไฟที่เรียนดู
นะป๊าป๊าก็จะมีกระเป๋าอีกใบเอาไว้ขึ้นเครื่องคือใบนี้
มาบ้าทุกข์ ทุก
สิ่งที่สำคัญ power bank เฮ้ยถ้าเราเอา power bank ขึ้นไปสองอันได้ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วไง
ทำไมถึงไม่ได้
ก็ไม่รู้มันเกินพอใจระวังหลุมถ้าเกิด
ก็มาไว้ มาไว้ที่กระเป๋าเขาใบหนึ่งก็ได้กระเป๋าสะพาย
เอาเข้ามาก็มีหนึ่งลูกไงของไม้
อ่ะแล้วของป้ามีสองเหรอ
สองคืออันนี้ power bank จริงอันนี้เป็นเหมือนหูฟังที่ ที่ก็เป็น power bank ได้แต่เป็นหูฟัง
เออไม่รู้นะ ก็
เดี๋ยวไปถึงค่อยไปถามเขาเลย ไม่ได้ก็ค่อยเอาไปเก็บที่รถเลย
มาม่าไม่มานั่งหรอคะไม่นั่งตรงนี้หรอคะ
นั่งค่ะ
เห็นเห็นน้องนั่งไหม
มั่ว
เดี๋ยวนี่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  นี่ของ
ไปเตรียมไว้พวกของน้องเนี่ย
เนี่ยพวกของน้องเต็มเลย
ไว้ไปกินบนเครื่อง
อ่ามีกระเป๋ากระเป๋าสะพายของน้องเองมาเตรียมให้เรียบร้อยจากกระเป๋าที่จะเอาขึ้นเครื่อง
อ่านี่ค่ะ บี
มีอะไรไปบ้างไหมเอามาเตรียมซิ
ป๊าป๊านี่นะคะ
ค่ะ
ไอ้ยามาเจีย
มีขนมนะมาใส่ขนมให้นะแล้วก็มีแพมเพิร์สสองชิ้นนะเอาไว้เผื่อฉุกเฉินนะแล้วเดี๋ยวจะมีขนมนมด้วยนะป๊าป๊าจะมาใส่ในนี้ให้
ขอบคุณค่ะ ป๊าป๊ารู้
เห็นไหม
ป๊าป๊าเอามาสะพายหลังน้องเลย
อุ้ยยังเก็บของไม่เสร็จเลยจะสะพายแล้วเหรอ
จะสะพายแล้วจะ fitting แล้ว
อือหือจริงๆอีกแล้วเหรอ
เรามา fitting ตรงนี้กันนะคะ สี่ บีเวอร์เวอร์โวโวโว
น่าต้องเปิดไฟตรงนี้เดี๋ยว
โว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  โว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  โว โวโว
อ๋อนึกว่าอันนี้
แล้วดาราหน้ากล้องหายหมดเลย
นี่หรอมันคือแบบนี้
อันนี้ ถุงมือน้องพอใจเผื่อหนาว ตรงนั้น ได้ไหม ตบมือได้ไหมคะ
นะ มันรู้สึกฟิตในหนึ่ง ฟิต ฟิต
มันไม่ฟิตหรอกมันพอดีพอดีแต่ว่าลูกแค่คง
ตรง
ไม่ชินเพราะว่ามันจะมันจะรัดรัดนิดนึง
พาสปอร์ตลูกคือเก็บไว้ที่
เดี๋ยวก็ใครสักคนแหละเราสองคน
ต้องเอาเล่มกลับไปด้วยเหรอ
ตอนนี้เรากำลังมา
ไม่ไม่ต้อง
fitting กันนะคะ ทำไมมันอยู่นานแล้วเนี่ย
น่าจะอย่าไปกดปิด
ทำไมมันนาน
เก็บตกลืมดูกล้องครับ ที่จะพกไป น่าจะมีโพลารอยด์อย่างเดียวครับเพราะว่าส่วนมาก ถ่ายจากมือถืออยู่แล้ว กล้องใหญ่ก็ขี้เกียจหอบแล้วอะก็มีกล้องฟิล์ม กำลังชั่งใจอยู่ ว่าจะหอบไปดีไหม เพราะว่าหนักเหมือนกัน นี่ครับ กระเป๋าสะพายติดตัวอันนี้ โอ้ อะไรนะพาสปอร์ต พาสปอร์ตเก่า ที่มีวีซ่าอยู่ ยี่สิบสาม อ๋อแล้วก็นี่ครับที่สำคัญ หัวแปอุ้ยแม่ลูก หัวแปลง Type C ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ถ่ายโอนข้อมูลจากโทรศัพท์เผื่อเมมเต็ม ถ่ายคลิปเยอะไป ตัวรถไฟ เงินไทยนิดหน่อย โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะครับ อ่าไป ผลได้เดี๋ยวว่ากัน
คลิปบ๊ายบาย
อ้าว ปิดเลยเหรอ
ปิดเลย
ไม่สรุปให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเหรอคะ
สนุกแล้วค่ะ
สรุปว่าอะไรคะ
สรุปแล้ว
สนุกแล้ว
สรุปว่าอะไรอะคะ
สรุป
สรุปว่า
สรุปว่า
สรุปว่าทำไมเสียงดังขนาดนี้
โอ้ ไม่ใช่ ก็สรุปแล้วของน้องพอใจมีอะไรบ้างคะที่สำคัญสำคัญ มีเสื้อผ้า มีนม มีแพมเพิร์ส มียา ใช่ไหมคะ
อย่าละ
ยาเผื่อกินตอนป่วยๆโอ
ป่วยป่วย
โอเคไหม แล้วของมาม่ามีอะไรบ้างนะคะ
มามาทำอะไร
มีแต่เสื้อผ้าเลยค่ะ
จะทำอะไร
อ๋อ
มา
คะมา
พอใจมานี่มามัดผม
แล้วของป๊าป๊าก็ มีแต่ gadget ซะส่วนมากนะ จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จแบต power bank ขาตั้งกล้องอะไรพวกเนี้ยซะส่วนมากเลย
โอ้เข้าไป
อ๋อ
ก็ประมาณนี้กระเป๋า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่ากระเป๋าอย่างโล่งอ่ะ
โอเค
<laughs> เอาไว้เอาไว้ไปขนกลับอย่างเดียวครับ เนี่ยครับ กระเป๋า ยังโล่ง แล้วเดี๋ยวตอนกลับมาถึงเรามาดูกันอีกทีว่าจะแน่นขนาดไหน
โอเค
ไปพอใจบ๊ายบายท่านผู้ชม
ขอตัวไปเพิ่มพลังก่อนนะคะ ไป
บาย